เออ Kog'Maw Kog'Maw มาล่าง
งาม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 
Never waste
เอามึงเลย Kog'Maw เหรอเนี่ย หาแม่ง ตัวสลายแทงกันไอ้ตัวนั้น
แดนหน้าไปไหนวะแดนหน้าหลุดหน้าแมวหน้าอีเหี้ย
หลุด
For peace of mind.
จริงด้วย แหมบอลลี่ป่ะบอลลี่ป่ะไอสัตว์บอลลี่ป่ะ
ไปยิงอากาลีได้มาเห็นแล้วเส้นซ่าน
This is my path.
เมกแอสซัสซิน เลแบน เมกแอสซัสซิน
I lend my aid.
ก็ไปดูที่แข่ง G จี พี แอล Spring สองพันสิบห้ามา ลิซันด้าแม่ง แม่งเป็น mage ไอ้นี่จริงๆว่ะแมกเมก mage แรกเออ มันเป็น mage ที่ต้องแลก ต้องเข้าไปใกล้อะ skill มันไม่ได้ไกล
เบาแดกลูกเบาแดกเหรอลูก เบาแดกเหรอลูก
อ๋อ
To heal and protect.
มี frame rate drop กันเล็กน้อย ping ก็ อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไอ้เหี้ย <laughs>
The whole world in balance.
หนีไปฮิวเลยทีเดียว
ตรงนี้รู้สึกเสลดเยอะ
Where am I needed?
ตรงนี้รู้สึกเสลดเยอะ
อุ้ย เอาสเลนจะขากเลยเหี้ย
For peace of mind.
ปิว
อะไรแล้วเสลดไม่แดก
ปิว อากาลินี่เกาะบางเนาะ รู้สึกอากาลิบาง
They will know serenity.
อ๋ออ๋อ frame rate frame rate อย่าอย่า drop อย่า drop อย่า drop เยอะอย่า drop เยอะบางทีมันก็ไม่ดี อืมต่อ
รายการไม่ได้แดกนะโดนลักแดกหมดเลยสัตว์
This is my path.
โอ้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 
อะไรแล้ว
They will go no further.
หรือว่ายิงแม่งเลยเนี่ย
อ้าว ยิงเลยแล้วกัน ยิงเลยแล้วกัน
เฮ้ยหลุดจริงดิเฮีย
To heal and protect.
มาแล้วมาแล้วเชื่อมต่อกันแล้ว
จะไหวเหรอวะเฮียเวลนำมันอะ
Enemy has been slain.
ตกลงใครฆ่าใครกูไม่รู้เลยเฮีย
Every step a new journey.
ไม่เป็นไรพี่กูอ้อมได้ มึงกลางกับเรื่องมึงกูอ้อมได้ เอาเอา เปิดทำไม
I heed their call.
คิดว่ากูจะตีไม่โดนเหรอไอสัตว์
นี่อะไรโดน
คิดว่ากูตีไม่โดนเหรอ skill กูว่าคว้างหนูเว้ย อี ห่าลากเอ้ย
The whole world in love.
นี่กูตีเลยเนี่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 ย
<laughs> งาอะไรแดก
ไอ้ โอ้ยเจาะมันจริงๆ
Gracefully.
ตึง โอ้โหเจาะมันจริงๆเนี่ย อือหือ
Be at peace.
รอกูได้ติกันสัตว์ยิงให้ตายเลย
มันต้องมีคนนอนมั้งเหรอวะ
By the power of the stars.
เหลาป้อม เหลาป้อมไปเรื่อย
I lend my aid.
ๆอ่า มานามันเครื่องซื้อ
What must be done?
เสด็จที่เหนียวไว้พิเศษนะวันนี้ ใช่ไหม เหนียวพิเศษ
Never waste.
โอ้
ก็ทีเป็นหวัดอะ
เฮียกูทำเฮียอะไรไม่ได้ไงสัตว์ชิบหาย อ้าวอ้าวอ้าวอีฮา นี่
Where am I needed?
อืมเป็นทางเลยชิบหาย น่ารอบนี้รอดไปรอบนี้รอดไปมานากูโคตรด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว เออ อะไรมานากู
I heed their call.
เฮ้ยรัก
เรียนเร็วอยู่
รีบใช้เลือดไปไหนแล้วลูก
โอ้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 
An enemy has been slain.
อะไรมึง ไม่ได้แดกกูหรอก
ทุย
เอาสแกนมาก่อน เอาสแกน
ไปเอาของอีก
Never waste a breath.
An ally has been slain.
โอ้ยที่ โว้ย
This is my path.
โอ้ frame rate frame rate drop
kog'maw ไปทีเล็กยังไงวะสัตว์มีสองนิ้ว
อ่าฮะ
อะไรของมึงอีบ้า
หอกเอ้ย
Gracefully.
เออขอคืน ขอคืนหน่อยเฮียนี่ อย่า
To heal honestly.
รู้สึกอยากเล่น full sup ไอ้เหี้ย เลยเอาสแกนมาแม่ง สแกนวาด
I lend my
อืม เปิดผิดด้านเลยเฮีย เปิดลมผิดด้านมึงบ้าปะเนี่ยเฮีย
Where am I needed?
อ้าว
For peace of mind.
พอดีเป๊ะเลยมึง
<laughs> ลบ ไอ้เหี้ยพลาด
Sacred
ตายแน่ อ้าว อ้าวอ้าวเหี้ยมานาหมดแล้วชิบหายละ
Every step a new journey.
เอา ชิบหายแล้ว
Later.
อ๋อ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 แอะอ้าว
อ่ะกูตายได้ไหมวะ
อ้าวกูได้เหรอ
The whole world in balance.
อืม
อะไรกลัว
กูว่ากูยังไม่ตายวิ่งแม่งเลยสัส
อ้าวเฮียอะไรกลัวกลัวรักยิงตีใส่ไอ้เฮียไม่ถึงแล้วชิบหาย
I lend my aid.
ขอ
An enemy has been slain.
บางครั้ง frame rate ก็ drop แล้วไม่รู้ตัว
Where am I needed?
หายไปไหนเอ่ย ออกไปนู่นแล้วโอเค กลับได้ มันไปแล้วกลับได้โอเค
ตาเลียดของตัวนี้เล่น damage เล่นแทงมั้งถ้าเราเล่นแทงแม่งเลยฝั่งนู้นเล่น damage
This is my path.
รองเท้าออกไปได้ สามอันพอวาด
เอาอย่าออกไปเลยนะ แต่ว่าเป็นหวัดนะยาโอ
คือบางที kog'maw ตัวอันตัวของมันมันก็แบบมันแปลกก็คือแบบ คือตัวมันเป็นกลวยเหมือนกลวยอ่ะ
For peace of mind.
ถ้ากลับถ้ามึงหน้าทิ่มดินนี่กลวยชัดเลยไอ้เฮียเนี่ย
An enemy has been slain.
โอ้อะไรยิงเพลินไอ้เฮีย
Every step
อ่า
a new journey.
An enemy has been slain.
ไล่ยิงเพลินนะทีเนี้ย
An ally has been slain.
อ่านั่น แหละฮะ
I heed their call.
frame rate แม่งจะ drop ไปไหนวะเฮีย ไม่มีวาดโอเค
An enemy has been slain.
The whole world in balance.
ตีป้อมไม่เพลิน ตัวแดงเลยเฮ้ย
พุ่งชัด
เออ
ๆอ๋อมันเพิ่มระยะไง skill นี่
หนี โอ้ย อ้าวแล้วโอมาเหรอ มาแล้วเหรอ
To heal and protect.
ยิงหน่อย แล้วมึงทำอะไรได้เอ้ยเฮ้ยบอมบอมเล็งบอมเล็งไว้เฮีย เอว อืมไม่เป็นไรมีฮิวบลูทูธ
I heed their call.
โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ย
อู้
For life.
ไปเลยดูไปเลยตายได้
ไก่ไก่ เออ
Gracefully.
เอ้ย คือมึงผิดแล้วที่มึงเลงกูอะ คือคือถ้ามึงเลง kog'maw แต่แรกอะคือกูก็ ตายห่าแล้วกูทำห่าอะไรไม่ได้
This is my path.
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
คือนี่มันเหี้ยอะไร
นี่มันเหี้ยอะไรเดินเดินอยู่ตุ้มอ้าวใครตายอ่ะ
The whole world in balance.
ไปไหนเล่าไปเลยเป็ด
frame rate แม่งกระดอบเลยเป็นตัว ได้นะกูหวังว่าพวกมึงจะได้กันนะ อ่า
Where am I needed?
เหมือนเป็นใหญ่เดินได้
I lend my aid.
<laughs> ลักหายเนี่ยล่างลักมาล่างเมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้
Never waste a breath.
มาแล้ว
อะไรของมึง
อ้าวอีฮานี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว frame rate drop ไอ้เหี้ย เรียบร้อย อ้าว
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ตายหาซะงั้นอะ
A new journey.
อ๋อเฟรมเรทไอ้เหี้ยเฮ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมพี่เถอะ หนีสิหนีสิมึง
To heal and
support เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าววาด เห็นนะ
A new journey.
รู้สึกสเลดเหนียวเป็นพิเศษ
Never waste a breath.
เอาลักมาช่วยบนเป๊ป
เอาให้แม่งแหกทีละเลนไล่ขึ้นบนไปเลย
อืม
I lend my hand.
ได้การกลางโอเคได้
ไปเถอะไปเถอะไปกันนี่
อ๋อ ตัวปวดมาแล้วจ้า
For peace of mind.
โอ้ย โอ้ย frame rate
อ๋อไอ้เหี้ยว่าทำไมทินนาแมนเมื่อกี้ทินนาแมนจะไม่ได้อันตินี่หว่าแต่
โอ้ยเหี้ยแรงสัตว์ โอ้
I heed their
เหี้ย
An ally has been
อ้อตาย เหี้ยแหลกอ่ะ
Dominating.
คือนี่มันอะไร ตังมีสามร้อยกว่า
เดินให้มึงเห็นนะเนี่ยกูขึ้นบนแล้วเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ อัพได้ต้องเวลเก้าโอ้ยเซ็งเป็ด
Gracefully.
แต่ตอนนี้ใกล้ตายแล้ว
ใกล้ตายแล้ว
วิ่ง
ให้มินเนี่ยให้ให้คีปตีตายไหม
เลือดมันเหลือพอประตูเลย
คีปป่าตีตาย มันก็ได้คิว
เลือดมันเหลือพอประตูอะ
รักไม่ใช่
This is my path.
อยากอ้าวอยากได้กูว่าจัดให้ อยากได้นัดก็จัดให้
The whole world in balance.
สักที่หนึ่งไงเฮีย
Where am I needed?
ปุ๊บตูม ไอ้ เมื่อกี้นั่นมันเชียอะไร
To heal and protect.
โอ้อย่าโอ้อย่าโอ้ ว่าเดินตีเพลินอะ
โอลี่แกนแคนนอนมาแล้ว
I lend my hand.
Holy shit cannon อ้าวอ้าวอ้าว
This is my path.
หนีไปเลยเจ๊
I heed their call.
เฮียปอม
Gracefully.
อ๋ออ๋อจบ โอ้ไปแล้วหัวปวดแค่นี้แหละกลางชิบหายแล้ว
To heal and protect.
มาแล้วเหรออ้าวเฮียแล้วชิบหายแล้วอ๋อหมอบเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงวายบาย
Never waste a breath.
บายค่ะสักตัวไอ้เหี้ย
The whole world
เรียบร้อย
Ace.
บายค่ะเสือกวิ่งมาหากูเองนะเว็บ
ทีนี้ไปแดกป่าชาวบ้านเขาดีกว่า
คืออันนี้หนูเปล่านะผมเปล่านะ
For peace of mind.
ผมเปล่านะเข้ามาเองแล้วแต่ frame rate แม่ง drop ที่เฮี้ยเลย
Where am I needed?
ไปแดกดาเลียสดีกว่าแต่เล่นนี่ก็น่าแดงพอๆกัน
จินแมว
For peace of mind.
จินแมวอยู่นั่นไงแดกบูชาวบ้านดีไหมไอ้เหี้ยนานแถวนี้หรอกเหรอ
This is my path.
กวาดป่าไปกวาดป่าเขาไปชีวิตจิตใจสนุกนุ่งกันชิบหายละโอ้โอ้
I
บอมบอม
Rise and
เจ็บหายแล้ว เออ อ๋ออ๋ออ๋อแหลกอ๋ออ๋อ
May
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ พอดไลท์
ทักไลฟ์
พักไลฟ์กันเลยเดี๋ยว ผมเพิ่มให้เจ๊
I heed your call.
มึงเอาแฟนตาซีไปไหน
Gracefully.
อ๋อ อ๋ออ๋อหนีดิหนีดิเฮียชิบหายแล้วเออ มันต้องมีอะไร เออ มีที่อะไรกูออกอีกไหมเนี่ย รองเท้าเฮ้ย เออ ใจเย็นกูรีบไปอยู่
To heal and protect. Never waste a breath.
ประมาณว่า แถวเนี้ยมีวาดไหม
มังกรดีกว่า
เดินต่างวาดเลยเนี่ย แต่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 ไม่เจอที่อะไรเลย
The whole world in balance.
ถุย
Never with your
ดาเลียนใคร
ดาเลียสเขา
อ๋อ เฮียมองนี้กูตกใจเลยดาเลียนใคร
โอ้โห
โอ้โห ไอสัตว์ ลุมดิลุมดิลุมดิ ไปไหน ทำไมวะ อะไรวะ มาปุ๊บ double kill เลย
I A.
เปอร์เซ็นต์การคิวเท่าๆกันแล้วนี่หว่า
เออดิ บอกบอกว่าจะเล่น Soraka ซับนี่
Your
หายละ
Has been slain.
วิ่งละ บาย
I heed their call.
แวบ
เหี้ยคลิปนี้อ้าอย่าตีกูเดี๋ยวตายไอ้สัส
ความคิดสี่ร้อยแล้วโว้ย
เอาเนี่ย
To heal and protect.
กูนี่อยากเต้นกาโวเลยสัส
ตรงนี้ อันนี้แฟร์ราชการโวไหมสัส
<laughs> อ๋อถ้าเต้นเข้ามามันเกาใช่ไหม <laughs> เอาบูดีกว่าไหม
The whole world in balance.
อะไรทีนี้ตีฟอร์สมาแล้วลูกวิวหลัก
Be at peace. I am your servant.
ทันไหมจะทันไหม ไม่น่าทัน
By the power of God.
ไปเลย เวทไม่แรงอ้าวอ้าวได้อยู่
More than I needed.
เวทไม่แรงพอ ได้เลยใกล้ตายเลยเหี้ยไม่น่าใช้ไม่น่ารีบใช้
เอ็ดอีกแล้ว โอ้โห
อ้าวโห
อีปิก
ชนะอย่างอีพิก เย้